ตอนนี้ผมจะเห็นถังเอียง
แต่ไอ้มักบ่หอย
เฮ็ดจะได้เอ้า ถ้ามึงทานในมึงกั้นหมักบ่หอยนำคือจังพูนทุลูวะนี่
ฮะ มันมันมันอืดมันเกิน
มันหลาย
บ่ทันได้บ่ทันได้กลัวดอก
อ๋อตอนนี้คือมันมันเน่าแล้ว
ครับ มันมันเน่าแล้ว
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ มักมักให้มัน
เพื่อเพื่อประโยชน์อะไรนี่หมักนี่เอาไปใส่อันไหน
มักมักสิเอาน้ำมัก ใส่ของใหม่นี่ติ
ใส่ย่างใส่หยังห่อนี่ได้
ครับใส่ใส่ย่าง
เนี่ยพวกนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเขาบ่
บ่
เอา เอาหมักนี่ใส่
ครับ
คือไปเทใส่เลย
ครับถ้าถ้าใส่ก็ใส่
พี่น้องมันขึ้นต้นหนอนบ่นี่
อืมนี่ละ
นี่แหละต้นของแท้เลยนี่หนอน
นี่ เออ
โอ้ผมจะว่าเห็นผมมาเห็นวังเสาของอีหยังคือจังเพิ่นเอาพวกหอยมายัดไว้หลายแท้ ใช่ครับ ตอนนี้หมักใหม่หรือหมักเก่า
มักเก่าละนี่
อู้
มักใหม่กะ
มันมีหลายปานนั้นบ่พวกหอยนี่
นี่เด้ ครับ
เอาหยังใส่ผสมเนี่ย
ใส่กากน้ำตาลแล้วก็ อัน พอดอ
โอ้เสพอดอ
พอดอมาจากกรม
ยังยังมีกินแน่อยู่เนาะ
กรมพัฒนาที่มีกินอยู่
ตอนนี้ก็เอามาหมักใส่กับขี้ถ่านคือกัน
ครับเทลงหันโอ้ยเข้มแน่ขนาดเลย
บ่ เศษอาหารหมื้นี้ก็แม่น
ครับ
เศษหน่อไม้หน่อเมยนี่
แม่น
โอ้ ตอนนี้ก็เอาไปเอาไปใส่ต้นย่างต้นหยังนี่
ครับมักลงมักลงเอาไปใส่ต้นย่างนี่ไอ้บ่นี่มันเป็น
โอ้ ต้นนั้นพอบัวบัวเลย
ที่น้ำมันหอมหอมกุ้มกากน้ำตาล
บ่มีกลิ่นแห้งครับ
ครับกินบ่ทันกินบ่แห้งบ่ได้
กินบ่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 ถือว่าบ่แห้งนะ
ครับ
เอาคือใส่ถุงพลาสติกนำ
อันถุงแกงถุงเศษอาหารมาจากเฮือน
ถุงถุงแกง อ๋อก็เลยเอาลงเลย
ครับเอาลงเวลาออกมามันแตกเขากับจะค่อยเคลียร์ออกแยกออก
อ๋อครับครับ
ทั้งเปลือกผักเน่าอย่างนี้
เห็นถังเลี้ยงไร่ฟังคุณกับแม่นหมดติกัน
แม่นหมด นี่น้ำน้ำมักนี่โอ้ยคักแห้ง
ไปไปตาซีมเถอะ
ครับ
<laughs>
เริ่มเริ่ม
แต่เอาใส่ย่างนี่ย่างออกน้ำดีบ่กะวะ
ครับ
พอได้อยู่บ่
พอได้
ย่างนี้สวนนี่คือ สิบสามไร่
ครับ
ย่างประมาณสี่ร้อยต้น
สิบสิบสองไร่สามงาน
สิบสองไร่ประมาณประมาณสี่ร้อยต้น
ครับสี่สี่ร้อย
โอ้จากปีเหรอ
แต่ ต้องกับไป สิบสิบกว่าปีละสิบสิบสามสิบสี่ปี
แสดงว่ากรีด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรายได้มาหลายๆแล้วแต่สูตรนี้เลย
ครับเพราะ ครับเพราะเพราะตะเพราะตะกีด สามปีนี่ละ
บ่บ่บ่ค่อยอันนั้นเวลามันบ่ว่างเนาะ
ครับ
แต่ในเดือนไหนยังแน่
ครับ
เอาแต่เต้าทานก็พอแล้วผมว่า
อ่า เขาทานก็พอได้กิน
ครับ
กล้วยก็ได้ขายข้าก็ได้ขายข้ากับยูทูบเทียบ
เห็นว่าขายเอ้ขายยังอะขายขายตลอดปี
ครับ
ของคาทั้งนอคาเอาเป็นเกิดจากผลผลิตของของเต้าทานแล้วก็น้ำมักบ่หอยผสมกัน
อ่า น้ำมัก ครับ
พอผสมกันแล้วพอก็ไปใส่ ป้าเขาทานนี่ผมว่านี่ ในกระล่อนหน่อยๆนี่คือหยังพ่อใหญ่
นี่ นี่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 เด็ก กินร้อนกากน้ำตาลมาได้พูดละกันเลยเอามาใส่น้ำแล้วก็กิน
อันนี้คือกล้วยที่ ที่อยู่ในในโซนของน้ำหมัก
กล้วย กล้วยกล้วยหอมทองครับ
ครับ
ปลูก ปลูกปลูกได้เบิ้ลทั้งสามเดือนเลยนี่
ห่วยมันจะได้กินหน่วยได้นี่มันมันงามแห้งนี่นี่
งามทีนี่มัน
ออกลูกออกเต้าแล้ว
น้ำหมัก ไอ้ หอมทองบัดนี้ เขาปลูกว่า เว้ยบางก่อนออกภาษาบ่จังมือ
ครับท่านนั้นก็แม่น
แม่แม่นี่ผมสุนหอมทองไว้
อ๋อ
เจ็ดแปดต้นนี่
ครับครับ เป็นการเฮ็ดแบบผสมผสานเนาะ
ครับปลูกไว้ปลูกไว้ได้เลยนี่
ครับ ครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นสวนยาง
สวนยาง
สวนยางที่อยู่ข้างๆก็เต้าถ่านนี่เนาะ
ครับ
อยู่ที่เต้าถ่านนี่
อ่า
แต่นี่ เมื่อมามากรีดยาง
ครับ
ก็เลยว่าให้เต้าถ่านไว้นำพอได้มาดูแล
ครับ
อ่า
ได้ได้หลายอย่าง
ครับ
ไปพร้อมๆกัน
ก็ไผ่นี่เป็นไผ่โบราณบ่วะ
ไผ่โบราณเอาเอามาใส่
ไผ่สีสุกเอิ้นไผ่
ครับปลูก
ไทยไทยเอิ้นสีสุก
ครับ
แต่บ้านเราเอิ้นไผ่น้ำ
ไผ่หนาม
ผมมีอยู่ก้อนหนึ่งแต่ว่า
มีมีแต่ผมปลูกเองล่ะ
บ่
ปลูกปลูกอยู่
จักปีจักปีไผ่นี่จักปี
โอ้ย สี่ สี่ห้า สี่สิบปีแล้วล่ะ เขาว่าปลูกปลูกไม้ไผ่นี่ ไม้มัน พอหามคนได้ คนก็ตายแต่ว่ามันพอหามได้ล่ะคือผมบ่ตายว่ะ
หาผู้อื่นก่อน
ครับผม ผมมั่งนี่
อันนี้คือคำโบราณเพิ่นบอกว่าเป็นหยังจึงปลูกไม้ไผ่
ครับ อืม เออ
พอหามคนใดคนปลูกสิตาย
เออ
เขาเว้าเยอะเว้าเย้ยซื่อดอกผมว่าเนาะหรือว่าจังได
ครับ กะโบราณเพิ่นว่าซั่นล่ะอบต.ย้อน
บ่เขาเว้าเย้ยซื่อเด้ผมว่า
อบต.ย้อนมาเอาไปล้อมหัวมีแต่ผมตัดให้หมด
เออ
เออเพิ่นบ่มาตัดเอาเองบ่เทื่อ
<laughs>
ไม้ทั้งพ้นมีแต่ผมตัดให้หมด
ครับ เอาว่าเริ่มเริ่มต้นยางก่อน
เอ
ยางนี่เป็นเป็นยางพารา
อยางพารา
ยางพารานี่เป็นสวนบ่แม่นสวนเนาะเป็นนา
เป็นหน้า
นาจากไร
หน้าสิบสองไร่สามงานหกสิบห้าตารางวา
จำแม่นบ่นั่นน่ะ
ครับ
อุ้ยเอาไปสิเดี๋ยว
บัดนี้บัดนี้
ตอนนี้เฮ็ดจังได๋จะเป็นจะเป็นปลูกยางพาราครับ
คิดว่าอนาคต หลังจาก เกษียณจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตอบคำเดิมก็ตอนตอนตอนนั้นพ่อใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เฮาเฮาสิได้ ครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อครับครับครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านสิบห้าปีก็เป็นผู้ซอยห้าปีก็
ยี่สิบ
เป็นยี่สิบปีก็เลยว่าป้า เฮ็ดจั่งใดน้อว่าออกไปนี่ พอได้อยู่ได้กินนี่สิปลูกยางไว้ถ่าก่อน
ออกไปนี่หมายถึงว่าเกษียณ
ครับว่าง
เกษียณอายุอายุคือเขาบ่รับราชการโอ้บ่ยามผู้ใหญ่บ้านหกสิบ
ครับ
ผู้ใหญ่ได้เกษียณบ่
เกษียณ
เกษียณเมื่อปีพ.ศ. เท่าใด
ครบ ครบเวลา ครบ ครบครบเวลา อัน สาม สามสมัยสมัยละ
บ่บ่ไอ เดี๋ยวไปเริ่มเริ่มเป็น
ส สมัยละสี่ปี
สามสมัยสมัยละสี่ปี ตอนนี้มามาเกษียณปีปีเท่าไหร่
ปีหกสิบพอดี
หกสิบเดี๋ยวผมสิย้อนหลังไปให้เทื่อนึงเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก่อนเกษียณนี่คิดว่าเฮาต้องมีบำเหน็จบำนาญบ่เฮาไว้ส่วนตัว หรือจังไดที่เฮาปลูกยางพาราไว้
กะปลูกยางพาราไว้ก็เพื่ออนาคต
นั่นแหละคือบำเหน็จบำนาญของเฮา บ่เฮาบ่มีเงินกิน
ครับ
ในการเกษียณผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่เขาบ่ให้บำเหน็จบำนาญแต่เฮามาปลูกไว้
ครับ เออ ปลูกไว้
เพื่ออนาคตข้างหน้าเฮาเกษียณอายุละเอ่ออายุอ่าผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ได้มาเฮ็ดตัวนี้
ครับ
พอได้กินได้อยากต่อไป
เออ พอได้กินได้อยากต่อไป
ครับ ตอนนี้การปลูกนี่เป็นพันธุ์อิหยังฮู้บ่
พันธุ์มาจาก ภาค ภาคเหนือเนาะ
ครับมันมีมีหลายสายพันธุ์มีภาคเหนือภาคใต้
พัน พันตาดำครับพันพันตาดำมาจากผู้ใหญ่โชติ
ภาคตะวันออก ภาคตะดำ อ๋อครับอันนี้คือเอามาแต่พุ่น
ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่โชติเอามาให้
ครับ
แปดร้อยต้นก็เอาให้ผู้ใหญ่นคร สี่ร้อยผมสี่ร้อย
เดี๋ยวผู้ใหญ่นครนี่ผู้ใหญ่นครเทพแสงแม่นบ่
ครับพี่น้องกัน
ก็เขาอยากได้ซื้อเพิ่นเด้อ
ครับ
<laughs> เราปลูกบ่ซุมื้อ
บ่เป็นหยัง บุกกรีดอยู่
ว้ายสิได้ไปหาผู้ใหญ่นครแล้ว
อ่ากรีดอยู่
<laughs> เอาผู้ใหญ่พาไปเบิ่งแหน่
ครับ
ปลูกปีพ.ศ. เท่าไหร่ครับตัวนี้
ปลูก ปีพศ
จำได้บ่ เข้าๆเอาเข้าๆก็ได้
อีนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนย้อนจากสิบสี่ปีลง
สิบสี่อ่าเดี๋ยวผมสิผมสิบอกไปเนาะสิบสี่ปีที่แล้ว
ลงมาฮอด ครับ
อ่าตอนนี้ปลูกยางพาราตัวนี้นี่คือ เป็นที่พื้นหน้า
ครับพื้นพื้นหน้าเลยเหมือนเลยนี่ดำหน้าเลย ต่อ
แต่ว่าให้จังไหนคือจังเป็นเป็นเป็นโคกสูงขนาดนี้
ก่อน เป็นโคกอะเอารถไมคโคร จกขึ้น รอบหน้าเลยเลย
บ่ได้ใส่รถไถดันบ่
บัดนี้เอารถไถมาด้านถมหลุมมัน
อ๋อหมายถึงว่า แมคโครโจก่อน
แมคโครจกขึ้นมาก่อน
แล้วก็ เอาไปเอารถไถหน่อยรถไถรถไถที่สมมาดันถมคลองมัน
ครับ
อ๋อครับตอนนี้
ผมมองไปทางผมไปตั้มมังงามเลยละ <laughs> ย่างเลยนะ
ครับแม่นแม่นตอนนี้ โอ้เลยเลย ตอนนี้ปลูกปลูกยางพาราเป็นยังจะปลูกกล้วยไว้นะ
ปลูกเพื่อ ให้ กล้วยดึงน้ำมาใส่ย่าง
หมายถึงว่า
ซอยซอยกัน
หมายถึงว่าจังได ความชุ่มชื้นหรือจังได
เพราะเพราะ เพราะเพราะให้ให้ความชุ่มเพราะว่ากล้วยนี่เป็น
อ๋อ
เป็นกล้วยที่ ดึงน้ำได้หลาย
คือกล้วยมันสิเก็บ
เออเก็บความชื้นเก็บน้ำเออ
เก็บน้ำเก็บน้ำไว้ไป ตอนนี้เก็บความชื้นแล้วปุ๊บยางพารานี่อาศัยกินน้ำ
ครับ
น้ำกล้วย
เออ
ขี่ย่างนี่ โอ้ยย่างนี่การกรีดย่างนี่พ่อใหญ่นี่กรีดจักมีดเต็มถ้วยเอา กะว่าคิดนี่นี่นี่เอาสมมติเราตัวนี้เอาตัวนี้เก็บจักมีดเอา
ถ้า ตัวตัวนี้พอตะกิด สองเมตร
สองมีด
ครับขีดสองเมตร
ประมาณจักมีดเต็มถ้วยนี่ถ้วยใหญ่ได้นี่
ถ้า มันถั่วใหญ่นี่ แปดแปดมีด
แปดมีดก็คือก็คือแปดมือเลยจะไหนหรือหรือกรีดเว้น
แปด แปดแปดมือก็เป็นสิบหกมือแล้วกรีดเว้นกรีดเว้น
อ๋อกรีดเว้นกรีดเว้นมือกรีดพักมือ
ครับ ครับ
สองมืออ๋อครับครับแต่นี่กกกล้วยนี่ซอยได้หลายบ่
อ่า ฮะ
ซอยได้หลายบ่หนาแรง
ครับได้หลาย
หลายคือการเป็นซุ่มซื่นการเป็นเป็นเนี่ยว่าหมู่เป็นหมู่
ครับ
ได้กินหน่วยน้ำ
กินหน่วยน้ำขายน้ำ
นี่เด้
เออ
บ่กินไอ้หน่วยของบนนี่
ครับนี่ก็มีเริ่มออกเออ
<laughs> ครับ ได้กินทั้งกล้วยได้กินทั้งย่างแล้วก็
เออมันเริ่มมันอันนี้ก็ดีอันนี้ก็รีบ
ก็บ่เป็นหยังครับผมอันที่มันใต้คือน้ำท่วมเนาะฟังนี่ พ่อใหญ่
ครับ
มันใต้นี่น้ำท่วม
น้ำน้ำท่วม
ก็เลยมันใต้
เออน้ำท่วมปีที่แล้วใต้เลย
ครับ เห็นน้ำนี่น้ำไหลมาแต่ไสนี่นี่นี่
มาจากพุ่นสิมาจาก
สูบ
ครับ
สูบน้ำมาใส่ให้มันให้มันชุ่มชื้น
ครับ
หมายถึงว่าหมู่เฮา ต้องการบ่ให้หน้ายางมันแห้ง
ครับคือระบบนี่น้ำมันสิออกมา นี่ละ มาจะพูดหมดละน้ำซุ่มน้ำ
ครับ
ไปหมดเลย
นั่นข้างหน้านี่แม่นหมดเลยบ่
แม่นหมดเลย
โอ
แล้วก็รถแมคโครเอาขึ้นมาหมด
้ดอก เนาะ
ครับ
หมายถึงว่าไมโครปูดตอนนี้พ่อใหญ่มามึงเด้อผมเห็นมันจะมีกองยางนาเอาต้นยางพาราบ่
เออ
แล้วก็มีต้นหวาย
ต้นไม้
ข้างๆนี่คือต้นไม้อันใดนี่
ตอนนี้
เป็นไม้ป่าบ่หรือไม้อีหยังไม้ไม้เอามาปลูกจังได๋
ไหน
อันนี้ก็กบแม่
วาโกโด
อะโวคาโด
เออ
ห่วย
ห้องห้องมาเล่น ถ้าพูดอะไรงาม
โอ้ ปลูกไม้ปลูกยางพาราแล้วมาปลูกแนวกินอีก
ครับ
โอ้ยขอทาเลยวันนี้
ไม่ แกบ่ทันได้ปราบหญ้าสร้างมันเนาะ
โอ้ผมว่าหญ้าบ่แม่นศัตรูเด้หญ้าเป็นมิตรหญ้าเอามาขุดตัดถมตัดถม
ค่อยๆ เออ เดี๋ยว
โอ้อันนี้กี่โมงเช้า
กินมาเช้าอะไรนี่อืม
โอ้ใหม่ที่มีที่สอง
ครับ กำลังเริ่ม
โอ้ครับครับครับ
เริ่มไล่แล้ว
ตอนนี้การเฮ็ดเฮ็ดต้นนี้นี่คือหนึ่ง
เออ
หน้าภายหน้าหน้าสิบสิบสองไร่กว่าๆนี่
ครับ
ปลูกได้สี่ร้อยต้น
ครับ บัดนี้ก็มีเขา
เขาก็ได้กินเขาก็ได้เฮ็ด
เขาก็ได้กิน นี่ก็แม่นหมดเลยพุ่นอ้อม
อืม
ฟังฟังนี่แม่นหมดเลยแต่ เขาไม่
ไปพญาไพมึงเนี่ย
เขามาแยกเป็นสองส่วน
เอาเรื่องน้ำ
อันนี้ หน้าสิบสองไร่สามงานหกสิบห้าตารางวานี่ให้ ให้พัสลีอีนางน้อยนี่เพียงนี้
ลูกสาว
ไปนี่ให้
อ่า ให้เอ้ยอันนั้นลูกสาวละ
โอ้ ครับลูกสาวกกพี่นี่ไปนี่
ไปนี่
เออมาเล่น
อ๋อแต่ว่ามันเป็นระยะทาง
ครับ
แบบนี้
เอาทางพากันเลยแบ่งกันเลย
แต่ว่าพ่อนี่เฮ็ดให้
ครับวางแผนไว้ให้ออกสนวนให้พร้อม
<laughs> ขอขอท่าได้หนอ
ครับ
โอ้ท่านี่เป็นสนวนนี่ตอนนี้
เป็นสนวนแล้วของผม
อ๋อครับ
หน้านี่
ท่าท่านี่คืออันนี้ยังกะน้องยัง
น้องปลากล้วย
น้องปอกกล้วย
ครับ
มันก็ติดกับน้องอีโล่งทั้งฝุ่นพังฝุ่นตัวน่ะ
นี่น้องปลากล้วยนี่ นี่ของแม่น้องของยาน้องนี่
ครับ
นี่ตั้งแท่งอยู่นี่
อ๋อมีแทงน้ำมัน
ครับของของยาน้อง
ต้นนี้กล้วยครับยางพารานี่ปลูกมาพร้อมกันเลยบ่หรือจังไดหรือปลูกไปเรื่อยๆ
ครับปลูกปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันแต่ว่าบ่ยอมมาถิ่ม
บุญยาถิ่มกินมาตลอด
กล้วยก็ได้กิน
กล้วยก็ได้กิน
ยางพาราก็ได้กรีด
ครับ
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งของแท้นี่
เครือใหญ่ก็ใหญ่เครือน้อยก็น้อย กินอยู่ตลอด
แล้วแต่
เออ
ได้กินได้ขายพร้อมแล้วผมว่า
ครับ
ฮะ ได้กินได้ขายพร้อมแล้วกล้วยนี่
ครับ ทางเอาไปขายอยู่ตลอดเลย
ครับ นี่นี่เด้อครับเด้อพี่น้องนี่เด้อมึงเด้อนี่บอนกล้วย
เออ นี่มันกำลังเริ่มออก
ก็อยู่กับยางพาราครับ
ครับ
บักม่วงนี่ก็แม่นปลูกไว้
แมน ตัวนี้ดกดกคูปี้เลยนี่ ไอ้
พันธุ์หยังนี่
แก้วขมิ้น
โอ้พันธุ์ที่เขาฮิตนิยมกัน
ครับที่มันมัน
เอ้าคือมีปลวกขึ้น
หัวมันขึ้นกระซ้ามัน นี่เรามันเอา อาหารมาให้กิน ดินพื้น
แม่นแม่นแม่นอาหารปลวกอาหารปลวกมันเป็นอาหารของม่วง
เออ หูดกแห้งมาพิธีดาเนี่ยไอ้
ปีนี้บ่ทันเป็นดอกเนาะ
มาเล่นเออมันมันสิเริ่มไอ้แก้วขมิ้นไอ้หน่วยเหลืองๆน่ะนะ
ครับที่มะม่วงเขานิยมขายกันอยู่เขมรอยู่มอเราไปซื้อมาไอ้พันธุ์นี้มะม่วงยังทางฝั่งนี่
ครับ ปลูก ปลูกแก้วขมิ้นคือกัน
คือกัน
ครับ
ตอนนี้ต้นกล้วยที่ตัดลงนี่กับขี้ขี้เถ้าเนาะ
ครับ
นี่แหละผมจะว่า
เห็นบ่เห็นบ่กล้วยมันหวานเนาะ
ขี้เถ้า ครับ
ตั้ม
ขี้เถ้า
ตั้มเจ้าว่า
บักม่วง
อืม
กับกล้วยนี่คือเอามาใส่สิแต่ว่าพ่อใหญ่ใส่เกินโพดใส่หลายโพดบ่แบ่งเท่าพี่นี่
ครับ ขนเป็นรถเป็นรถ
เอามาทิ่มให้เลย
เออขนถิ่มร่องถิ่มร่องเฮ็ด
เกินว่าอาหาร
ครับ
<laughs> โอ
หน่วยหน่วย้ หน่วยสิลากที่ดินเลยเหร
บ่ปีนี้ยังบ่ทันเป็นดอก
อย่างย่างบ่ทัน
เดี๋ยวเมื่อใดเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วไปเอามืออีกทีนึง
นี่
เนี่ย ถามเนี่ยปลูกยางพารา อยู่ริมหน้านี่มันได้เกี่ยวบ่เขานี่
ตัวนี้ กันนี่เด้
เออ
ก็มึงว่า
พ่อใหญ่มีโครงการสิสิปลูกไม้ป่าเสริมบ่ คิดว่า
คิดว่าสิปลูก กาแฟเพิ่นเพิ่นว่าถ้าปลูกกาแฟนี่มัน สิได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งมันแม่นบ่บัดไป
หมายถึงว่าจังได
บัดบัดเขาเว้ามาเขาว่ากาแฟนี่ ได้ แถวแถวพุ่นได้ทั้งกาแฟได้ทั้งยางพารา
อืมๆบอกจังซี่พ่อใหญ่เพราะว่าแล้วแต่สายพันธุ์ผมว่า
อืม
ได้ยังน่ะ
ใส่กรอบไว้
ถือบ่
บ่ถือ เป้านี่หมด
เอาไว้เอาต้องเอาอันอิหยังเอาป้ามาใส่อีก
เอาป้ามาใส่ไหม
คือจังซี่เนาะเรื่องกาแฟผมเคยศึกษามา
นั่นล่ะ
มันเป็นสายพันธุ์
เออ
สายพันธุ์ที่ทนน้ำได้กับสายพันธุ์ที่ว่า
โอ
เอ่อทนน้ำบ่ได้
้
ครับอย่าอย่าไปปลูกมั่วเด้
ทดทดทดน้ำได้ก็เอามาจากเหล้าสิ
ปลูกมั่วนี่เสีย บ่มันมีของ
แห้งแล้งเลยตัวนั้นอยู่กับโคขาวขาวออกขาวขาว
ครับแม่นอยู่เอาตอนนี้ไปเมืองหมองหมองไปสูบน้ำไป
ครับ
คือต้นนี้เป็นโซนโซนใน กกล้วยกับยางพาราอยู่นำกัน
ครับ
แต่ก็กรีดอยู่เอาพ่อใหญ่นี่สาอิหยังนี่
สาคบลครับนี่
เขาบอกคือโครงการอันไหน
โครงการปรับโครงสร้าง ของธกส ที่เขาขุดให้ปีนั้น เสียค่าน้ำมันสองพันห้านะ
อ๋อหมอส่งเสริมหมอหมอเพิ่มเงินให้เขา
ครับ เออ
สองพันห้าสะสองพันห้า
ครับ ครับมี
คล้ายๆคล้ายๆกับสปกเนาะ
ครับมีมีมีปูมีป้าหลายปลานิ่นป้าอย่าง
ปล่อยน้ำป่าธรรมชาติน้ำ
ครับ อยู่นำกันทั้งหมด
อ๋อเป็นสายโครงการเก่าๆ
ครับ
รอบสายก็เป็นต้นยางพาราครับก็ได้กรีดอยู่ครับนี่กรีด
เออ นี่กำลังเริ่ม เริ่มปรุงเอาแล้วล่ะเออนี่มันก็ได้อยู่พอได้พอได้อยู่ดอก
นี่ใหญ่ตอบๆอยู่นี่
ขนาดกกมันน้อยๆนี่กำลังกำลังเริ่ม
นี่ ต้อง ครับ
มันเฮ็ดผู้เดียวเนาะจะเฮ็ดจังไดถ้าเอาหุ่นก็ถ้าเกียดนะ
<laughs> ไอ้ไม้เก่าๆรอๆสานี่ก็อนุรักษ์ไว้
ครับ
บ่บ่ตัดบ่หยังไม้บกไม้หยังก็บ่ตัดไม้หยังกันนี่
ไห
กกอันใดเนี่ยกก
ก็ว่าครับ
กกว่าอ๋อ
ก็ว่าก็กระโดน
กระโดนแม่นแม่นก็กระโดนน้ำ
เออก็กระโดนน้ำ
ครับอนุรักษ์ไว้เนาะ
เอามาปลูก
นี่อันนี้ต้นหยังอันนี้นี่นี่
สมอสมอเทศ
สมอพิเภท
ครับสมอเทศ บักสมอบักสมอ
ห้วย เอาเนี่ยมาใส่มาปลูกไว้นี่
เอามาจากสีเกต
โอ้จะได้กินหน่วยแล้วผมว่านี่
สิได้แล้วนี่
ครับเป็นยาสมุนไพรนำ
ครับ
แต่นี่ร่องต้นนี้ที่เขาสานี่คือปล่อยให้ป้านเขามาเนาะเป็นไง
ครับ ลองนี้น้ำมันบ่อะไรนี่
เดี๋ยวใส่ใส่พยายามใส่มันถือบ่ ต้นนี้เป็นยางพาราที่ได้กรีดกรีดบางเศร้านี่
ยางพาราครับกินมื้อเช้า นี่
อ๋อครับครับครับ
นี่กรีดกรีดแล้วต้น สร้างมาแล้วนี่กรีดกรีดแล้วก็มานี่
ครับ พอดีผมโทรหาพอดีเศร้าเกียรติก่อน
ครับ เออ
<laughs> กับพอดีเลย
มีดสองมือกันยัง
มันบดนี่กรีดได้มันมือ
ครับได้มันมือเออผมกรีดกลางเว้นเลยแต่ผมบ่ได้กรีดกลางคืนเลย
ออกมันมือ โอ้ครับครับครับ กลางคืนไงนอนเนาะ
ครับ
มันอดเรามันนอนมันผู้เฒ่า
กลางเว้นเอากลางเว้นมีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ด
ไอ้ยามึงถือบอลนั่น
มันถือบ่เหรอ
จะเหลียวบ่ทามันพอได้ต้ม
มันบ่ถือหรอก
หนัก
เนี่ย
ว่าถ้าบ่ใส่เหงื่อมันเนี่ย
นี่ดอก บ่ได้ใส่
<laughs>
ทิมๆไว้ซื่อบัดยาม
ยามมันถือก็เอากิน
เออ
บ่ถือก็แล้วไป
ได้มาแต่บ้านหมู
อ๋อ
มื้อเช้าปลาเข็งหลายเติบอยู่
ครับ
ข้างหน้าพุ่น
ครับตัวนี้ก็เป็นสวน
ครับ
สวนผสมผสานแล้วก็มีมีเขา
เออ เออ
มีป่าย่างพารามีต้นไม้เก่าๆโบราณ
ครับ มันพอได้กินอยู่หรอกเขา
นี่ต้นพะยุงต้น
เออ
ไหนยังมีนะครับเนี่ยพะยุงไม้เก่า
มี ต้นขยุงอะต้น
ไม้เก่าไม้ตะกี้บ่เรือปลูก
ใหม่ๆ
ปลูก
นั่นนั่นต้นเก่าเขาลักไปแล้วล่ะนั่น
ไว้
เหลือแต่ลูกมันนั่น
มันนอนฝ่อยัยเขาหลายคนยัย
โอ้ยไปเขาเว้นอยู่น่าจะเรียเขาก็ปั๊ม
<laughs> อ๋ อ แต่ มึงมึงแล้วพ่อใหญ่กับอนุรักษ์ต้นไม้ไว้หลายเลย
ครับ
ไม้เก่าไม้แก่เนาะ
อืม
ตอนนี้เป็นเป็นสวนผักเก่าบ่หรือจังได
สวนนี่ล่ะเสียพลังแสงอาทิตย์แหละโครงการบ่ทันได้อยู่
บ่ผ่านบ่ทันผ่าน
ครับเออ
อันนี้กล้วย
กล้วยหางมุกอิหยังเพิ่นเอิ้น
อ๋อกล้วยสาบกล้วยสาบเขาสาบครับ
เออกล้วยสะเออ นี่
อันนี้สูตรไหนนี่คือจังมัดไว้สิ
ก็เอามาติดเดี๋ยวนี้ อันนี้อันนี้
ทาบทาบทาบกิ่ง
ครับอัน อันนี้แก้วขมิ้นโอ้อันนี้พระโอ้ยมะม่วงแรด
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้นน้อยนี่ม่วงแรดอันที่มีถุงนี่
นี่ละมีถุง
ที่ถุงนี่ม่วงแรดอันต้นใหญ่เด้
มะม่วงแรด ต้นต้นใหญ่เขียว
เขียวเสวยใหญ่
ครับ
เอามาทาบใส่กัน
ครับ
ห่วยเฮ็ดไปสุดที่สุดแดนพวกนี้ อันนี้คือปลูกเม็ดบ่ หรือจะได้
นี่ละเม็ดเม็ดละนี่เอามาทาบ
ปลูกเม็ดเอามาทาบใส่กับกกตี
ครับ เออมันเป็นแล้วนี่มันติดเลยนี่
ตีแล้วครับตีแล้ว
ติดมา
ตีแล้วมันก็เอาถุงออก
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวปล่อยถุง
วิธีใหม่วิธีใหม่
บ่ต้องให้น้ำมันก็ขูทิ่มดอก
โอ้โลนึงมัน
ครับมันโรยทิ่มกันเหลือแต่กกมัน
ครับ มาพันนี้ก็มีแต่แนวกินอันนี้ว่าโคโดปลูกใหม่คือกัน
เออ ครับปลูกใหม่
เพราะว่าฝนบ่ตกได้เกือบเดือนแล้วกันแห้งเนี่ยก็ต้องใส่น้ำเนาะ
ครับเริ่มใส่น้ำแล้ว
ว่าโคโดนี่สั่งเขามาหรือ
อีมาเล่นเอามา
อ๋อสั่งเขามาเมื่อว่าซื้อ
เออเขาเขาเขากล้ามาให้
เรียบร้อย
ครับ
จักปีสิได้กินหน่วยเขาวะ
เขาจะปลูกปีนี้เองนี่ว่าปีที่แล้วนี่
บ่
จะได้มัน
ถึงสามปีบ่ได้กินหน่วยเขาวะ
ประมาณนั้นแหละว่าบ่ถึงสามปีเจ้าน้อย
ไผ่ก็เป็นไผ่ไผ่กิมซุ่งทั้งพุ่น
ครับนี่มีไผ่กิมซุ่ง นอตัดไปหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกอีก
ต้องปลูกได้หลายเด้อถึงจะพูดกิน
ครับ อ่าพุ่นข้างมันออกเสียงกับมีหมดไผ่กิมซุ่ง
ครับ เป็นป่าผสมผสมผสานอย่างหนึ่ง
ครับอยู่บ้านหมูมันก็หลาย
ครับ
ไผ่กิมซุ่ง ออกมาได้กินหมดเลย
ได้กินหยังบ่ติ เดี๋ยวต้องโทรมาก่อนแม่นบ่
ครับ
ก็คือปลูกทีเนาะ
เพราะว่าผมปลูก สามเมตรครึ่งนี่ระยะผมปลูกอันนั้นเจ๊ผมจะจี้หม้อจี้หม้อ
เม็ดนึงนี่
ครับ
เม็ดเม็ดครึ่ง
เกียร์ข้างนี้หันไปเกียร์ข้างนั้นนะของมัน
<laughs> มันจะไง
ง่าย
อ่าคือคือคือ
เออ
ปลูกที่คัก
เกียร์ปั๊บหมวกปั๊บเกียร์ปั๊บ
บ่ต้องเสียเวลา
ครับ คือคือครับเข่าทีเนาะ
เขาที่เกี่ยวจะได้ก็ได้
พวกน้อยจะได้ได้หลาย
<laughs>
ถ้าถ้าพูดถ้าพูดสวนบางเน่าบางม่วงอัน ไอ้บางม่วงแรดอันนี้ บางม่วงแก้ว
บ่
เออ คิดแล้ว จะ
เอาออกมาทาบกิ่ง
ครับ
เอากกมาทาบกกเลย
ครับเอากกทับกก
<laughs> สูตรใหม่สูตรใหม่
นี่จะ เออ
ต้นนี้คือหมอเลยเลี้ยงต้นนี้ไว้น้ำ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงต้นนี้ไว้น้ำปนตีนมาต้นนี้ออก
เลี้ยงเลี้ยงมันน้ำเพราะมันติด เออให้มันขูลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้สูตรสูตรบ่แม่นธรรมดาอันนี้เอาอีหยังกันนี่
เออ มันเอามาตั้งไว้แล้วบ่ทันได้ทับบางบางม่วงแรก
ครับ นี่สูตรใหม่
ครับ นี่
เอ้บอกสมโอก็ปลูกไว้
มันบอกโอ้สองกก
เป็นเป็นหน่วยยัง
สองสามปีหนึ่งนี่
บ่เออเดี๋ยวเป็นนี่ก็เป็นหน่วยละ
เออ
ครับ
นะ
ปลูกหลายอย่างหลายแนวแห้งแท้หัวคานี่ก็ได้ขาย
ที่บางนาวอยู่โซนนี่แม่นมันละ
ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยพ่อใหญ่บัดโอ้
บางนาวเท่าพี่หลายแห้ง บางคนเนี่ยเนาะ
ครับ
ที่ออกมาถ้าพี่โง่กับมาหารถ
โอเค ครับนี่ก็เป็นกระแทหน้าที่ด้านไว้
ครับนี่จะนี่จะจกขึ้นมามาแล้วนี่
อ่าด้านจกแล้วก็ด้านขึ้น
อ่าคุณแดน
พร้อมขางก็เป็นหน้า
คุณแดน
ตัวนี้ก็เป็น เป็นไอ้คลองน้ำผ้าให้ป้าเขาน้ำ
ครับ
ต้นยางพารามีอยู่น้ำตามคะน้านะครับทั่วไป ไปเรื่อยๆมีต้นกล้วยพร้อมเพราะว่า เราว่าให้ให้คือมันชุ่มชื่น
เลี้ยงเลี้ยงย่างน้ำ
เลี้ยงย่างน้ำเลี้ยงได้กินกล้วยน้ำ
กินกล้วยน้ำ
พืชพี่เลี้ยงเพราะว่าได้กินพืชน้ำกินพี่เลี้ยงน้ำมันเลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งย่าง
กินหมดทุกอย่าง
ครับ ปลูกผมเป็นปลูกห่างเด้อผมว่าปลูกที่นี่เม็ดหนึ่งสองเม็ด
มาให้มาหน้า
เนี่ยขิงยังนี่
อันอือทื่ออือทื่อ
ก็อือทื่อ
เออเอาไปต้มแก้คนนั้นเบาหวาน
อ๋อครับถือบ่อนั่นหลังนั่น
บ่ถือคือกันโอ้ถือต้มบักไงเลยนี่
อีหยังล่ะ
ขีดปาด
โอ้
บ่แม่นขีดปาดแล้วกบก็เลย
กบ
คุณนะ
<laughs> ผมเราตกใจว่าขีดตะปาดเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เหยื่ออย่างนี้
ปลาเข็ง
อ๋อถือกบบักไงเลยครับ
โอ้ย แต่ขยางขยาง
อ่ะได้ได้แนวแก้มแล้วมื้อนี้ ครับนั่นก็เป็นความสุขของผู้เฒ่าผู้หนึ่งนะครับที่ในวัยเกษียณนะครับได้มีสวนยางพารามีไร่มีนามี สวนผลไม้ให้ได้ลูกหลานได้ ใส่ต่อไปนะครับได้เก็บกินต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณครับที่กด ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องวสันต์ดาวเทียมครับผมขอบคุณครับ